สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับใหม่แล้วเด้อจ้ามื้อนี้มันก็เลิกงานแล้วจ้า ตอนนี้มันก็บ่ทันได้หายดีจากการเป็นหวัดเป็นไข้เด้อจ้า หน้าก็สิแบบซีดๆจักหน่อยเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้มันก็สิพามาเบิ่งนาคือเก่าทุกคน มื้อนี้มันมีอิหยังสิให้เบิ่งไปเบิ่งกันเลยจ้า เบิ่งจ้าทุกคนทุกคนจำหมาตัวนี้ได้บ่ที่มันเป็นหมาจรจัดที่เพิ่นเอาไปถิ้มอยู่กองขยะ รู้สึกแบบเหลือโตนมันก็เลยเอามันมา ตาก็เลี้ยงซะอย่างดีเลยบัดนี้ มันอ้วนขึ้นแล้วเดะนี่ ตอนนั้นจ่อยจ่อยซะ บักดาวพะนะ บักดาวนี่ ชื่อว่าดาวนี่พะนะ เห่าก็เป็นเดะนั่น เบิ่งนะ เบิ่งจ้าบรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลง ค่ำเร็วเร็วมันเริ่มหนาวแล้วเนาะจ้า พู้นทุกคนเห็นบ่ อีกจักหน่อยมันก็สิได้ปลูก ปลูกมันแล้วจ้า พ่อก็ไถให้แล้ว เหลือกรีดร่องบัดนี้ เอ้าตาไอ้ก้อยอยู่ไส <coughs> ฮะ เบิ่งจ้าพ่อไถคันแทออก ป๊าด กว้างดี พ่อสิให้มันเฮ็ดนี่แหละ เบิ่งนี่ ถ้าเบิ่งกันเลยจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้ อันนั้นแม่ปลูกมันแล้วจ้ะนะ เด้อ <laughs> พี่สาวมาเด้อจ้า พี่สาวมาแต่เชียงใหม่กับหลาน มาปลูกมันพะนะ คือสิมันแท้ <laughs> ผู้บ่าวเชียงใหม่ มาขับรถไถนำตา โอ้ มืดเร็วเร็วเนาะจ้ะ มาฮอดบ้านก็มืดแล้ว เอ้า ยังมีน้ำขังอยู่เลย เบิ่งจ้ะ น้ำขังก็มีบัดนี้ เอ้า ค่ำแล้ว มืดแล้ว เอายายไปไสอ่ะ อยู่บ้านนี่ยังนึ่งข้าวไว้บ่เห็นฮอดคน นึ่งข้าวไว้บ่เห็นฮอดคน มาเกลียคักแท้ลูกเธอ ลูกเธอมาเกลียคักแท้ สุดยอดเลย
สวงแห้ง
<laughs> มายังไง พากันมาจั่งใด
ย่างมา
อย่าว่า
อีแม่ได้ไปหาอันมองเครื่องทางไง
ขอร้อง
โมมีอันนั้นเนาะ
<laughs> ต่อแถวกันมาเลยสิ
เออ ไป หมากะเฮาพ่อหมา
สุดยอดอีหลี
ได้อันนี้ก็
ลูกเธอนี่
ได้กี่ปม
เหรอใช้เบิ่งแหน่
นี่
ได้เยอะบ่
บ่
ผู้ใดกล
หัวตะโกนอีแม่
อู
ฉันไป้หาครู
ได้กี่ปม
โอ้ย มึงมึงมึง บ่สวง
เกียกขี้ดินสุดยอดเลย อยู่เชียงใหม่บ่เคยเล่นเลยเนาะ ใช่ไหมอ้วน โอ้ย
โอ้ยมึงดูมึงดูมึงดู
เกียก
พ่อเป็นตะล่มกะล่มมึงดูมึงดู โอ้ยพ่อเป็นตะล่มกะล่ม เฮ้ยเขาอยากเกลียขี้ดินเนาะหาแนวเกลียขี้ดิน
<laughs>
มันบ่เคยเห็นขี้ดินตัวนี้
อีแม่ไปรับเอารถคันแดงอะนะไปรับ
เออ บอสองเทีย
โอ้ย
นี่ฉันหอดนี่แล้วฉันหอดหน้า ไอ้ยาคมนี่แล้ว
<laughs> ย่างมาว่าติ
เออ
ค่ำแล้วแล้วฉันมาฮอดบ้านก็มืดแล้ว
เออ
อยู่เชียงใหม่หนาวไป
ช่วงอากาศเย็นแล้ว
อืม
เออมึงด้วยค่อยผู้ใดเกลียขี้ตมเกลียขี้ดินเห็นยังไง
ถ้าผมลงเฟซหนูนี่
ไปเกลียขี้ดินเต็มเลย
บ่ ผู้ร้ายโพดบ่อยากถ่าย
ฮะ
บ่เว้ากับอ้ายเบส
เออเด้ ไปล้างมือไปล้างมือในอันมองล้างมือใส่ลูกตะแกรงใส่เนื้อ ตะแกรงใส่หน้าเตะตะแกรงเบิ้งเมียบ้านกูเนาะ
หมองล้างมืออยู่แทงน้ำหมูนั่งอยู่หมองแทงน้ำ
แท่งน้ำสิ
อ้ายเบสก็ไปส่งอีตาตั่ว
เออ
ไม่ใช่อย่างนี้อยู่
เบ้ไปส่งอีตา
<laughs> ลูก
คุณแม่ลูก
มอมแมมแรง
ตาบ่มีบ้านเตี้ย โอ้ยบ่ได้ซื้อเนื้อมาลาบอีตากิน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามให้หมอนำเด้อจ้า
มื้อนี้